รู้หรือเปล่าครับว่าลำโพง JBL Flip ห้า กับ Flip 6 ต่างกันยังไง เปิดตัวกันไปแล้วนะครับ หลังจากรอมาจากรุ่น Flip ห้า เนี่ยเมื่อปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ทาง JBL เปิดตัวลำโพงพกพา รุ่นใหม่ล่าสุด Flip หก นั่นเอง มาดูกันดีกว่าครับว่าเขาให้อะไรแตกต่างเพิ่มเติมมาจาก Flip ห้า กันบ้าง เอาเรื่องของการดีไซน์กันก่อนนะคุณผู้ชม ดูเผินๆนี่ขนาดไซส์น้ำหนักพอๆกัน แต่ถ้าเจาะลึกลงมานะฮะ ตรงโลโก้นี่จะเห็นว่า Flip หก เนี่ยใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน พร้อมกับเป็นโลโก้แบบว่าตัวอักษรทีละตัวเลยนะ JBL เรียงกันแบบนี้ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นโลโก้เป็นแผ่นเล็กๆนะครับผม flip นี่ flip มาด้านข้างนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มควบคุมสั่งการต่างๆนะฮะ basic มีมาให้เหมือนกันเป๊ะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Play นะ Pause อ่าบวกลบต่างๆนะฮะ รวมถึงนี่ฮะ Party Connect ต้องบอกว่าถึงแม้ลำโพงเนี่ยจะถูกจัดวางมาแค่ดอกเดียว แต่ว่าถ้าคุณต้องการที่จะปาร์ตี้จะ connect กันนะ สามารถปาร์ตี้ stereo pairing เป็นซ้ายขวาได้ หรือว่าจะต่อกันนะ party boost สูงสุดเป็น หนึ่งร้อย ตัวก็ได้เช่นกันนะฮะ ก็แค่ใช้โหมดนี้นะ มีปุ่มมาให้ทั้ง สอง รุ่นเลย คราวนี้ flip มาด้านหลังกันบ้างนะครับ ปุ่มเนี่ยคล้ายๆต้องบอกนะว่าคล้ายๆ แต่การดีไซน์เนี่ยจะแตกต่างกันออกไปนะครับผม แล้วก็ในส่วนของสายนะฮะ สายที่เอาไว้คล้องนะฮะเราจะถือจะพกพาไปไหนเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบถักนะฮะจะเป็นปมอยู่นะฮะแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยก็จะเป็นแบบคล้องแบบนี้ไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นดีไซน์ใหม่ของเขา นอกจากนั้นอ่ะรุ่นใหม่เขาก็ยังมีนี่ครับผมเป็นเหมือนฐานนะเล็กๆนะครับรองไว้ด้านล่างเพื่ออะไรเพื่อที่เวลาคุณจะวางเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับปุ๊บนี่ถ้าเทียบกันนะฮะมันจะขยกขยเยกน้อยลงนั่นเองอ่าเดี๋ยวผม test ให้ดูนะถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันก็จะสามารถขยับเขยื้อนได้ง่ายใช่ไหมรุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีความมั่นคงกว่าเดิมนะฮะก็บางคนที่วางไว้เป็นแนวนอนนะก็ถือว่ามั่นคงยิ่งขึ้นนั่นเองถัดมากันบ้างนะด้านข้างๆของเขานะข้างลำตัวของเขานะจะเป็นนี่นะลักษณะคล้ายๆกันเลยก็คือในส่วนของ Passive Radiator นั่นเองมีมาให้สองด้านเหมือนกันนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวมาดูสเปคข้างในกันบ้างดีกว่านะฮะว่าข้างในให้อะไรเพิ่มเติมแตกต่างกันมาบ้างนะฮะสเปคข้างในนะฮะกำลังขับให้เพิ่มมาจากรุ่น Flip ห้า นะฮะ Flip หก ให้มาอยู่ที่ สามสิบ วัตต์นะฮะจากเดิม ยี่สิบ วัตต์ นอกจากนั้นแล้วในเรื่องของย่านเสียงเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันครับ รุ่นเดิมเนี่ยจะเป็น หกสิบ ห้า ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์รุ่นใหม่ให้ดำดิ่งลึกลงไปอีกนิดนึงนะฮะจาก หกสิบสาม ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์แต่ที่เห็นได้ชัดเจนเลยที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องของสัญญาณนั่นเอง Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง แล้วจากรุ่นเดิมเป็น สี่จุดสอง ก็ทำให้สัญญาณเสียงต่างๆเนี่ยมีความเสถียรความชัดและได้ไกลมากยิ่งขึ้น เรื่องของแอปพลิเคชันเป็น JBL Portable นะฮะรุ่นก่อนเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้แต่ยังไม่มีฟังก์ชันลูกเล่นอะไรให้เล่นมากนักแต่รุ่นใหม่นี่ต้องบอกว่าคุณสามารถไปปรับแต่ง อี คิว นะฮะไม่ว่าจะเป็นเสียงสูงกลางต่ำเสียงทุ้มต่างๆเสียงเบสสามารถไปปรับเพิ่มเติมกันได้อะเดี๋ยวเราลองมา test กันดูดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมทั้งสองตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีการปรับเปลี่ยนเนี่ยรูปร่างเนี่ยคล้ายๆเดิมแต่ว่าได้ความกระหึ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะรุ่นใหม่เนี่ยจะมีความ powerful เรื่องของเบสเรื่องของกำลังขับต่างๆเนี่ยมันมีความ punchy กว่านะมันมีแบบว่า impact dynamic เยอะกว่าแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของรุ่นเก่าเนี่ยก็จะเป็นออกแนวเสียงอาจจะหม่นๆไปนิดนึงนะฮะถ้าเทียบกับรุ่นใหม่นะต้องบอกอย่างนี้ถ้าถามว่าเหมาะกับใครนะครับ Flip Series เนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบออกไปข้างนอกเพราะว่ามันตัวเล็กพกพาง่ายนะฮะจะอยู่ที่บ้านกลับมาที่บ้านอ่ะนั่งอ่านหนังสือนั่งทำงานก็เปิดคลอคลอไปด้วยก็ได้และที่สำคัญเลยนะครับสามารถใช้งานได้นานถึงสิบสองชั่วโมงด้วยกันทั้งสองรุ่นนี้เลยนะครับทั้งรุ่นห้ารุ่นเก่าและรุ่นหกรุ่นใหม่นั่นเองก็เอาไปใช้ได้ผมว่าหลายวันเลยสำหรับใครที่ไม่ได้ฟังแบบว่ายาวๆนะฟังวันละประมาณครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเงี้ยได้เป็นอาทิตย์เลยครับและช่วงนี้หน้าฝนบางทีฝนมันตกหนักมีน้ำสาดน้ำกระเด็นมีฝุ่นละอองต่างๆนะฮะไม่ต้องกลัวครับเพราะว่ารุ่นใหม่นอกจากกันน้ำระดับสูงสุดแล้วยังกันฝุ่นในระดับสูงสุดด้วยนะครับจาก ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด กันน้ำอย่างเดียวเป็น ไอ พี หกเจ็ด แล้วในรุ่นใหม่นะฮะก็กันได้ทั้งมาตรฐานกันน้ำและกันฝุ่นมีการรับรองมาเรียบร้อยครับมาขายของกันหน่อยคุณผู้ชมทาง เอ วี Value ผู้ที่ให้เรานะฮะได้มายนโฉมกันได้มา test ในวันนี้นะฮะฝากบอกมาว่านี่ครับผมโปรโมชั่นสุดพิเศษเลย JBL Flip หก รุ่นใหม่ล่าสุดนี่มีห้าสีด้วยกันนะสีเทาสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินสีดำราคาสุดพิเศษครับ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นของมีจำนวนจำกัดนะครับก็ใครที่สนใจก็สามารถมาที่โชว์รูมของเขาได้นะครับหรือจะสั่งซื้อผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆของเขาได้เช่นกันเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้ตรง description นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวลำโพงมาใหม่แบบนี้จัดเต็มทุกสัปดาห์เลยใครสนใจสินค้าอะไรเพิ่มเติมก็แนะนำกันมาได้นะครับทุกโซนเลยที่เป็น ไอ ที อย่าลืมนะครับถ้าคุณยังไม่รู้อย่าเพิ่งซื้อครับ